แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ มึงเป็นเหี้ยอะไร มึงจะเอากูไหมไอ้สัตว์ มึงจะเอาไหม แล้วเป็นคุยอะไรสัตว์ แล้วเป็นคุยอะไรสัตว์ เหี้ยลูกหนี เหี้ยมาด่าคนดูมึงไอ้สัตว์ เป็นคนดูมึงไอ้สัตว์ เป็นคนดูมึงไอ้เหี้ยสัตว์ เอามาด่าคนดูมึงไอ้เหี้ยสัตว์ เหี้ยสัตว์ เลยก็จะเบียก็ต่อย เหี้ยก็เตะ เหี้ยก็ต่อย เป็นคนดูมึงไอ้สัตว์ เหี้ยก็ต่อย เลยมาด่าคนดูมึงไอ้เหี้ย มาด่าเหี้ยมึงเหี้ยก็ต่อย วายแม่กระจกน้ำมึงเหี้ยก็ต่อย มาด่าคนดูมึงไอ้สัตว์ เหี้ยก็ต่อย เหี้ยเป็นเหี้ยมึงก็ใส่ เหี้ยคนดูมึงเตะ คนดูมึงใส่ สัตว์เดี๋ยวก็ตบมาใส่ เหี้ยก็ต่อย มาด่าคนดูมึงไอ้สัตว์ คนดูมึงไอ้สัตว์ เหี้ยมันเดินตั้งแต่ตาลาตาพลังปีสองคนสองคนเหี้ยก็ต่อย เหี้ยมาด่าคนดูมึงเหี้ยก็ต่อย เหี้ยก็ต่อย เอามาด่าพอด่าเบ้มันเหี้ยก็ต่อย เหี้ยมาด่า เหี้ยมาด่าคนดูมึงไอ้สัตว์ เป็นคนดูมึงเหี้ยก็ต่อย เหี้ยมาด่ากระตาเป็นคำน้ำเหี้ยก็ต่อย เหี้ยมึงเหี้ยอ้วนไอ้สัตว์ เหี้ยก็ต่อย เหี้ยก็เป็นคนดูมึงไอ้สัตว์ เหี้ยมาด่าคนดูมึงเหี้ยมึงก็ใส่ไปด่ามึงเหี้ยก็ต่อย มึงเหี้ยพ่อมึงหลายสัตว์ มึงเหี้ยแต่คุย แล้วไม่คุยสัตว์ แล้วไม่คุยเลยตอนนี้เราคุยไปเหี้ยก็ต่อย เหี้ยลูกก็หลุยเขาจะเบียร์ไม่ได้ คนดูมึงเหี้ยต่อย เหี้ยก็ต่อย เลยไปเหลือก็ต้องเอาไปเหี้ยมึงก็ต่อยมาด่าคนดูมึงไม่ได้ เหี้ยมันเหี้ยก็ต่อย เหี้ยมาด่าคนดูมึงใส่อะ ไอ้เด็กว่าทำซางเตะเกสองนะ มีเหี้ยก็ต่อย เหี้ยลูกก็หลุยเขาจะเบียร์ก็จะไม่ได้ เหี้ยไม่เข้าใจคนดูมึงก็ใส่มาด่าคนดูมึงไม่ได้ เหี้ยไม่ได้ไปเขาไม่ได้ ไม่รู้ไม่ได้ด่ามึงเหี้ยก็เดี๋ยวเล่นเรื่องมวยไม่ได้เลย ไม่เหมือนเหี้ยก็ต่อยเป็นคนดูมึงก็ใส่เป็นคนดูมึงใส่เหี้ยก็ต่อย เหี้ยมันเหี้ยก็ต่อย เหี้ยมาด่าคนดูเหี้ยไม่ได้ เหี้ยมันเหี้ยก็ต่อย เหี้ยไม่ได้เขาจะเบียร์เขาจะไม่ เฮ้ย แล้วตะกะเสียเหี้ยก็ต่อย เหี้ยมาด่าคนดูมึงก็ใส่ เด็กคนดูเหี้ยก็เด็กไปเหี้ยก็ต่อยแล้วเขาเป็นคนดูมึงก็ใส่เหี้ยมันดูด่าสู้กูไม่เต้นไม่เต้นเดียวเหี้ยก็ต่อย เหี้ยมาด่าคนดูมึงก็ใส่ เหี้ยคนดูมึงก็ใส่ เหี้ยก็ต่อย เฮ้ย หน้าตาเป็นเหี้ยก็ต่อย เหี้ยมาด่าคนดูมึงเหี้ย เหี้ยมึงก็ใส่ เหี้ยไม่ยังกากเลยมึงเหี้ยก็ต่อย เหี้ยมาด่าคนดูมึงก็ใส่ เหี้ยไม่กระจกมึงเหี้ยก็ต่อย มาด่าคนดูมึงไม่คุยมึงก็ใส่ เหี้ยก็ต่อย เหี้ยมาด่าคนดูมึงเหี้ยก็ต่อย เหี้ยไม่ใช่ลิ้นเหี้ยก็ต่อย เหี้ยมาด่าคนดูมึงเหี้ยก็ต่อย โอ้ยมาด่าคนดูมึงก็ใส่ เหี้ยคนดูมึงเหี้ยลูกหนีเขาจะเหี้ยมาด่าคนดูมึงเหี้ยมึงก็ใส่ เหี้ยก็ต่อย เฮ้ย หน้าตาก็ใส่ เหี้ยก็ต่อย เลยมาโชว์คนดูมึงก็ใส่ เหี้ยก็ต่อย เหี้ยเด็กเหี้ยเอ๋ยเหี้ยนะ มึงอย่าหน้ามึงเสนอเสน่ห์ มึงเหี้ยก็ต่อย เหี้ยมาด่าคนดูมึงก็ใส่ คนดูมึงใส่ ไม่ด่าเหี้ยมึงไม่คุยเหี้ยกันเลย มาด่าคนดูมึงก็ใส่ เหี้ยมึง
สมองหมาปัญญาหดใจคดเคี้ยวจิตเลี้ยวลดสันดานจัญไรสันดอนอัปรีย์ชีวีอัปภาครากเหง้าผิดหวัง นรกยังระอายสวรรค์ยังระอาโลกาก็ผลักไสไร้สิ่งเหลียวแลหมายังไม่เหลียวมองแบคทีเรียไม่ชายตาเหมือนหมาเน่าที่เน่าเกินกว่าเชื้อโรคจะอยู่ได้ต้องอาศัยใต้พสุธาไม่ให้ใครพบ